สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมสวนนะคะ สวนผักเล็กๆของเรา เราปลูกไว้แปลงเล็กนะคะ ไม่ได้แปลงใหญ่ใช้กินในครัวเรือนเท่านั้นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นผักสลัดเนาะ แต่ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้เนาะ นี่ค่ะ ปลูกไว้เนาะ ผักสลัดเนี่ยจำไว้เลย ต้องเพาะก่อนนะ ตอนเนี้ยคือเรามีเม็ดผักสลัดนะ เพื่อนพี่สาวให้มาก็เลยเอามาโรยโปรยไว้ ก็จะทำเหมือนผักธรรมดาที่เราปลูกเนาะไม่ได้เพาะก่อน ก็ไม่ค่อยขึ้นนะ ตอนแรกไม่ขึ้นเลยแหละ ก็เลยไปเอาผักสลัดอีกอย่างที่เราซื้อมานะ ตอนแรกก็น่าจะเป็นผักอันนี้แหละ ก็ไปเอาซื้อมาก็เอามาโปรยอีก โปรยก็ยังไม่ขึ้น ก็ยังรดน้ำไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเขาก็ขึ้น แต่เขาขึ้นไม่เยอะเนาะ ขึ้นไม่เยอะ แต่ว่าพอโตแล้วเนี่ยก็จะพอดีแหละ เพราะว่ากอเขาก็จะใหญ่เนาะ ตอนนี้จำไว้เลยเนาะ ปลูกผักสลัดเราต้องเพาะก่อนเนาะ แล้วเราก็จะได้ช่องไฟที่ดีด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนชอบที่ทำแปลงแล้วก็เอาเม็ดมาหว่านเลย ก็พอโตเราก็จะทิวออกเนาะ อันนี้ผักสลัดเราก็ทำอย่างนั้นแต่ว่าไม่ค่อยขึ้นนะ หรือจะเป็นที่สายพันธุ์เขาก็ไม่รู้เนาะ ก็รดน้ำทุกวัน กว่าจะขึ้นนี่นานมากเลยนะ สัก7วันได้นะกว่าจะขึ้น ไม่เหมือนผักพวกฟางตุ้งหรือผักกาดขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นฟางตุ้งฮ่องเต้เนาะ นี่กอใหญ่แล้วเนาะ นี่ ก็มีกอใหญ่กอเล็กเนาะ เพราะว่าเราหว่านเนาะ ก็ทิวไปบ้าง ทิวก็ไม่ได้ห่างแล้วที่น้อยเนาะ ก็มีให้เรากินแล้วเนาะ ก็มีแมลงมากินบ้าง อันนี้ฟางตุ้งนะ เราก็ใช้หว่านแหละ แล้วก็ใช้พอเขาขึ้นมาก็ทิวฟางตุ้งฮ่องเต้อันนี้นะ ปลูกได้2วันนี้ก็เห็นงอกสูงขึ้นมาแล้วเนาะ วันเดียวก็งอกแล้วแหละ แต่มองไม่ค่อยเห็น เพราะเราเอาปูฟางทับเนาะ ก็ขึ้นง่าย อันนี้ก็จะเป็นฟางตุ้งเบบีนะ กรอบมากเลยนี่ ต้นสีขาว ก็อยากจะปลูกแหละ ตอนนั้นปลูกในกระถางไม่ค่อยขึ้น ก็เลยลองเอามาปลูกในดิน ก็ขึ้นงามอยู่เนาะ นี่นะคะ ฟางตุ้งเบบี ก็ปลูกนิดๆหน่อยๆเนาะ เอาไว้กินกันในครัวเรือนเนาะ นี่แปลงเล็กๆ เหมือนตอนเด็กทำเกษตรอะ เรียนเกษตรทำแปลงเล็กๆ ฟางตุ้งเบบีนี่สวยมากนะ กรอบด้วย ต้นเขาแข็งมากเลย เดี๋ยวต้องหาเม็ดมาปลูกใหม่ หว่านไปหมดเลย1ซอง ขึ้นก็ขึ้นเยอะอยู่นะ แต่เราก็ต้องทิวออกเพราะเขาแน่นไปนี่ก็แน่นไปอีกแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องมาตัดนะคะ ต่อไปอันนี้นะ ต่อไปตรงนี้ก็คือกะหล่ำปีค่ะ ก็ห่อเป็นหัวนะ เริ่มห่อเป็นหัวแล้ว แต่ว่ามีน้องอีกคนนึงนะที่เขาเรียนเกษตร เขาบอกว่าพี่เขาต้องมีฮอร์โมนนะสำหรับฉีดให้ห่ออากาศ แต่บ้านเราเนี่ยอากาศร้อนนะ ช่วงนี้หน้าหนาว ก็หนาวนิดๆนะ ไม่ได้หนาวมาก ก็ลองดูนะ พี่สาวเพื่อนเนี่ยเขาเพาะแล้วก็ให้มานะ ก็ห่อนะ แต่อาจจะห่อไม่มากเนาะ ก็พอกินได้แหละ อันนี้จะแปลงใหญ่เลยนะ เขาให้มาตอนเขาเพาะแล้ว แต่เขายังไม่ได้แยกนะ แล้วเราก็มาแยกแล้วก็ใส่ถุงดำ แล้วเราก็เอามาปลูกในนี้ ที่น้อยเนาะ ก็เลยแบบปลูกแค่นี้ แล้วก็ให้เพื่อนไปอีกหนึ่งชุดนะ หนึ่งตะกร้า ส่วนตรงนี้นะก็คือผักกาดขาว ก็ต้นใหญ่แล้วแหละ คนงานก็มาทิวเอาไปเก็บกินเนาะ นี่ เดี๋ยวจะรอไว้ตรุษจีนนะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงตรุษจีนแล้ว จะรอเอาไว้ผัดพระไหว้ตอนตรุษจีนนะคะ นี่นะ อันนี้ก็มีอยู่ห้าแปลงแล้วเนาะ นี่อันนี้ผักกาดขาว กะหล่ำปี แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฟางตุ้งเบบี ฟางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้ก็ผักสลัด เดี๋ยวเราจะพามาดูถั่วนะ ถั่วงวดนี้ไม่ค่อยงามเลย แต่ก็มีให้เราเก็บกินทุกวันเนาะ วันละนิดๆหน่อยๆก็เก็บเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะ เมื่อเช้าก็เก็บเอาไปใส่ผัดกะเพราเครื่องในไก่เนาะ ไม่ได้กินนานแล้วก็เลยอยากกินก็เลยซื้อมาผัดเนาะ ก็ถั่วก็พอมีกินนะ พอกินแต่ว่าไม่พอให้คนอื่นกินนะ นี่นะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นพริกค่ะ พริกหยวกเนาะ จะหยวกหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่ได้เพาะเม็ดนะคะ ซื้อมาจากร้านที่ตลาดนัดแถวบ้านเนาะ เขาขายต้นกล้าต้นละ 5 บาทเนาะ นี่ค่ะ เอามาลงดินนะ ไม่ปลูกในกระถางนะ อันนี้มันจะเป็นสวนอยู่ข้างบ้านนะคะ นี่ก็ออกเม็ดแล้วนะ เดี๋ยวจะดูกันว่าจะเป็นพริกหยวกอย่างที่เขาบอกเราไหมคะ แต่เคยซื้อมาแล้วต้นนึงเนาะ ก็เป็นพริกหยวกอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราจะลองดูเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ เดินมาดูตรงนี้ก็เป็นผักสลัดเนาะ เอาไปใส่กระถางนะ มันแน่นมากอะ ก็เอาไปใส่กระถาง อันนี้ก็โรยนะ แต่ผักสลัดอันเนี้ยรู้สึกจะขึ้นง่าย แล้วก็ขึ้นเยอะด้วย แน่นมากก็เลยเอาไปใส่กระถาง ตอนใส่กระถางเนาะ ก็เขายังต้นเล็ก เอาไปไว้ในร่มอนุบาลไว้ก่อน พออยู่ในร่มนะ เขาเป็นสีเขียว นี่เริ่มเอาออกมาตากแดดได้ประมาณ 2-3 วันเนาะ ก็เริ่มเป็นสีแดงแล้วนะ ส่วนต้นนี้นะคะ มะเขือเทศราชินี ราชินีนะคะ <laughs> ไม่งามเลย ใบหยิกมาก แล้วก็ออกดอกอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นี่ก็มะเขือเทศราชินีนะ ตัวนี้เป็นแครอทนะ ที่เราปลูกไว้กับหัวไชเท้าคราวที่แล้ว นี่ ให้ดูนะ แครอทเรามีหัวแล้วดีใจมากเลย ที่เราสามารถปลูกแครอทได้ เดี๋ยวจะลองปลูกในครั้งต่อไปเนาะ ตรงนี้นะเราก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ว โดยที่เราพรวนดินแล้วก็เอาขี้ไก่มาใส่นะ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นมะเขือเทศ แล้วก็มีมะเขือเทศขึ้นด้วย ก็เลยจะเก็บเอาไว้เนาะ นี่ก็ต้นมะเขือเทศเหมือนกันนะ สังเกตเห็นนะ เฮ้ย เก็บเอาไว้ไม่ถอนเนาะ แล้วตรงนี้นะ ไอ้นี่เราก็ยังอยู่นะ ต้นหอมอะ่ะ ก็เตรียมพรวนดินปลูกเหมือนกัน แต่ว่าจะเก็บไว้ใช้ตอนตรุษจีนก่อนเนาะ ผักที่เราปลูกเราก็จะเก็บไว้ใช้ตอนตรุษจีนนะ นี่นะคะ ก็เก็บไปกินบ้างนะ ให้เพื่อนบ้านเก็บไปกินบ้าง ใครอยากได้ก็ถอนให้เนาะ ตรงนี้เราก็เตรียมแปลงไว้แล้ว เรียบร้อย อันนี้พร้อมปลูกนะ แต่ตรงนี้ยังนะ ยังเป็นก้อนใหญ่อยู่ เดี๋ยวตากแดดนะ ตากแดดให้เขาร่วนนะ ส่วนตรงนี้ตีดินไว้ก่อนแล้ว แต่ว่ายังเป็นก้อนใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวจะเอาน้ำรดนะ พอน้ำรดเขาจะแตก อันนี้เราก็เมื่อวานใส่ขี้ไก่แล้ว น้ำรดแล้วเดี๋ยวเราก็พรวนดินคลุกเคล้าขี้ไก่ให้เข้ากับดินเนาะ เพื่อจะปลูกต้นไม้จะได้งาม แล้วปลูกต้นไม้ทุกครั้งนะ ไม่ว่าจะปลูกดาวเรืองหรือจะปลูกผักอะไรเนี่ย เมื่อเราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเราก็จะตีดินให้ขึ้นมา แล้วก็เอาปุ๋ยคอกนะ ส่วนที่บ้านมีขี้ไก่ ตอนนี้ก็ซื้อขี้วัวมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้ ใช้ขี้ไก่ก่อน ก็ปรุงดินให้เขานะ ต้นไม้จะได้งามนะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผักสลัดที่เราใส่กระถางไว้นะ ตรงนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ ที่เราแยกออกจากแปลงแน่นไปมาใส่กระถาง ก็ตอนแรกนะ อยู่ในร่มอะ่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเอาขึ้นมาจากแปลงนะ เราก็ใส่ไว้ในร่ม ไปวางในร่มมันเขียวเนี่ย ก็เลยยกมาวางข้างนอกนะ ก็เป็นสีแดง อันนี้ดินเราปรุงแล้วนะ เราใส่ดินหมักผสมมูลไส้เดือนนะ ยังไม่ได้เคยใส่ปุ๋ยอะไรเลยสักครั้งหนึ่งนะ แต่ว่ากระถางเนี่ยเล็กมากนะ ไม่มีกระถางใหญ่นะ กระถางเล็กมากก็ต้องรดน้ำเช้าเย็นเลย แต่ว่าบางทีก็ลืมรดเช้าอย่างเดียว บางวันก็ลืมไม่ได้รดเลยก็มี แต่เขาก็ยังสามารถอยู่ได้นะ แต่ว่าก็เหี่ยวแหละ อันนี้แดดร่ม 100% เลยนะ ตอนเช้าอาจจะมีต้นไม้บังนิดหน่อย แต่ตอนบ่ายเนี่ยแดดร้อน 100% เลย ส่วนตรงนี้นะ ก็เป็นมะเขือ มะเขือยาวสีม่วงนะ ซื้อมาเนี่ยมีเพลี้ยแล้วเนี่ย เราต้องหายามาพ่นเพลี้ยแล้วเนาะ ก็ซื้อมาจากตลาดนะ ต้นละ 5 บาท ซื้อมาสามต้นนะ ตรงนู้นก็มีต้นหนึ่ง นี่นะ ก็ ตอนซื้อมาก็ฝ่าจะลงดินก็นาน พอลงดินแล้วก็ไปอยู่ในดงกุหลาบ กุหลาบมาทีหลังนะ มะเขือมาก่อนก็ต้องย้ายหนีกุหลาบเนาะ ต้นก็เลยจะแคะนิดนึง เพราะว่าฝ่าย้ายหลายหนน่ะ ส่วนตรงนี้นะก็เป็นโหระพา วันนั้นตัดแต่งไปแล้วเนาะ นี่ก็ออกดอกอีกแล้วอะ ออกดอกบ่อยมาก ต้นแก่เนาะ เดี๋ยวจะต้องตัดแต่งอีกรอบนึงเพื่อเราจะได้มีโหระพาไว้กินเนาะ ถ้าปลูกใหม่อ่ะ เขาก็จะช้า เดี๋ยวเย็นๆจะมาตัดแต่งโหระพาอีกครั้งนะคะ นี่ดอกโหระพาเนาะ มีผึ้งด้วย เดี๋ยวจะพามาชมผักข้างบ้านนะคะ ข้างครัว ตรงนี้เป็นผักที่เราปลูกไว้ข้างบ้านในแปลงใกล้ๆกับ อันนี้นะคะ ให้ดู แปลงใกล้ๆกับสวนกุหลาบเนาะ เราจะปลูกผักไว้ข้างครัวด้วย เพื่อเวลากินเราจะได้เก็บกินง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแปลงผักนะ ที่เราปลูกไว้ข้างๆครัวเนาะ มาดูดิคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นผักเคลไดโนนะ ชอบกินมากเลย นี่นะ อันนี้อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ก็จะมีได้ร่มเงาเป็นไม้ลำไรเนาะ คนใต้ต้นเทียนหยดนะ ต้นเทียนหยดก็สูงใหญ่มาก ก็จะมีร่มเงา ก็จะมีผักขึ้นช่ายนะ แล้วก็อันนี้ก็ใบสะระแหน่นะ ก็จะมีดอกต้นดาวกระจาย อันนี้เพาะผักเคลไว้นะ ยังไม่มีเวลาลง ตรงนี้ก็เป็นแปลงนะ เตรียมที่จะปลูกผักนะ ที่เล็กๆนะ เตรียมปลูกผัก ตรงนี้ก็จะเป็นกะเพรานะ กะเพราไม่ค่อยงาม เดี๋ยวจะต้องใส่ปุ๋ยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักชีนะ ผักชีนี่ก็หว่านไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าดูเหมือนเขาจะออกดอกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปลูกผักชีใหม่เพื่อจะได้มีกินเรื่อยๆเนาะ อันนี้เริ่มแก่แล้วเริ่มยืดจะมีดอกแล้วนะ นี่ก็จะเป็นแครอทเนาะ ปลูกไว้ในแปลงแล้วพอดีทำแปลงใหม่ ก็เลยขุดเข้ามาใส่กระถาง ก็ <laughs> รู้สึกจะมีผักชีขึ้นมา รอบๆเนาะ ตรงนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะ ซื้อมากินที่บ้านปลูกไว้เลยเนี่ย มันเริ่มน้อยลงแล้วไม่พอกินแล้วก็ซื้อมาจากตลาด แล้วก็ตัดเอารากไว้นะ ไม่ถึงกับรากตัดให้สูงหน่อยนะ แล้วก็แช่น้ำไว้เนี่ย ว่าจะมาปลูก แช่ไว้นานแล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว ยังไม่ได้ปลูกเลย น้องบอกว่า ป้าจะกินในต้นนี้ได้แล้วไม่ต้องปลูกแล้วกินในนี้เลย แต่ตั้งใจว่าจะปลูกลงดินนะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกลงดินเพื่อเราจะมีเก็บกินยาวๆเนาะ ปลูกทีเดียวก็เก็บกินได้นาน แล้วก็ปลูกจากต้นเนี่ยก็จะเร็ว มาแช่ไว้ 2 วันก็แตกใบใหม่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ประมาณ 2 อาทิตย์เนาะ นี่อันนี้ 2 อาทิตย์ก็กินได้นะ แต่ไม่ได้กินตั้งใจจะปลูก ส่วนอันนี้ 1 สัปดาห์นะ แช่ไว้ได้1สัปดาห์ ก็แช่ไว้เรื่อยๆ กะว่าจะปลูก ถ้าเราหว่านเมล็ดเนี่ย ขึ้นช่ายเนี่ยเขาจะขึ้นช้ามากเลย 7 วันบางทียังไม่ค่อยงอกเลยนะ ก็ปลูกอย่างนี้ก็ได้กินเร็วนะ แต่ว่าต้นเขาจะไม่อยู่นานนะ แต่อันนี้ก็เป็นต้นที่เราเอามาปักแบบนี้เหมือนกัน แต่ก็อยู่นานเหมือนกัน เราก็ค่อยๆตัดตรงนี้ไป เราไม่ถอนอะ ตรงนี้ก็จะเป็น watercress นะ ส่วนตรงนี้ก็เพาะ ชวนชมดอกซ้อนไว้นะ ก็มีต้นดาวกระจายขึ้นมาด้วย ต้นนี้ก็เป็นผักเคล เคลสีม่วงนะ ที่เพาะไว้กับพร้อมๆกับต้นนี้นะ ปลูกไปแล้ว แต่ต้นเนี้ย สองต้นนี้ยังไม่ได้ปลูกนะ ต้นนี้ปลูกแล้ว ถ้าเราปลูกก็คงจะงามแหละ นี่ก็จะเป็นต้นหอมเนาะ อันนี้ก็โทรมแล้ว เดี๋ยวจะขุดปลูกใหม่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริกหวาน ซื้อเม็ดมาจากในเพจนะ ก็เอามาเพาะ ก็ไม่คิดว่าจะปลูกพริกหวานได้นะ ก็ดีใจมากเลย ต้นนี้นะเป็น งามใบใหญ่ เป็นต้นที่ปลูกจากการปรุงดินเนาะ คือเอาดินหมัก ซื้อดินหมักมา แล้วก็ผสมมูลไส้เดือนนะ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ อันนี้ก็งามนะ เพาะในถาดแล้วเราก็เอามาใส่ กระถางเล็กๆ พอใหญ่เราก็มาใส่กระถางใหญ่เนาะ ส่วนต้นนี้ก็พริกหวานเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าสีอะไรหรอก เพาะไว้พร้อมกัน ต้นนี้นะ ใบเขาจะเล็กกว่าต้นนี้ ต้นเมื่อกี้นี้นี่ สองต้นติดกัน ใบจะเล็กกว่า งามสู้ไม่ได้ ต้นนี้เป็นดิน เมื่อก่อนนี้เราปลูกต้นอะไรก็ไม่รู้แล้วตาย ก็เอาพริกหวานมาปลูกโดยที่ไม่ได้ปรุงดิน แต่ว่าใส่ปุ๋ยคอกลงไปอย่างเดียว ใส่ขี้ไก่ แต่ไม่ได้ใส่มูลไส้เดือน ไม่ได้เอาดินมาตากแล้วปลูกใหม่ก็ได้อยู่นะ แต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยงาม แต่ต้นเนี้ยพยายามอยู่นะ ตอนหุงข้าวอ่ะ ก็จะเอาน้ำซาวข้าวมารดทุกวันนะ แล้วก็พามาดูตรงนี้นะ ต้นนี้ก็คือต้นประทัดจีนนะ น้องเขาให้มานะ ก็เลยปรุงดินปลูกก็เป็นแล้วแหละ แต่ว่า <laughs> ผักชีก็มาขึ้นอยู่ด้วยเนาะ ส่วนตรงนี้นะ ก็เป็นมะเขือเทศนะ ดกมาก เป็นมะเขือที่ขึ้นเองนะ ไม่ได้ปลูก คือเมื่อก่อนเนี้ยเราปลูกมะเขือเทศอยู่ตรงนี้แหละ ต้นหนึ่ง แล้วมันก็ตายไป แต่ว่าลูกเนี่ย แดงก็เอามาโยนไว้ในเนี้ย ในล้อยางนะ ล้อยางเราก็ปลูกต้นไม้อยู่แหละ ก็เอามาโยนไว้ เขาก็ขึ้น ขึ้นก็รดน้ำดูแลเขา เขาก็ โตมาเป็นต้นนี้ ลูกดก แล้วก็ลูกใหญ่มากนะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ แค่รดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ต้นเขาก็เริ่มโทรมแล้ว เพราะว่าลูกเยอะ แต่ยังไม่แก่เลยนะ แต่ลูกเต็มต้นเลย แล้วก็อันนี้เราปลูกหัวหอมไว้ในนี้ ขึ้นพร้อมกันก็เลี้ยงด้วยกันได้แต่หัวหอมเนี่ย ต้นหอมเนี่ย ปลูกต้นหอม ต้นหอมเขาก็ ไม่ค่อยงามเนาะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยโดนแดด เพราะว่าตอนบ่ายเนี่ยต้น มะเขือเทศเนี่ยก็จะบัง ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นหอมนะต้นนี้ใหญ่ได้แดด ตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยได้แดด แต่ตอนบ่ายได้แดดเต็มที่ แล้วเมื่อก่อนเนี้ย ล้อยางวงนี้เราก็ปลูก โรยผักชีไว้นะ ตอนนี้เม็ดเขายังอยู่นะ พอไปเจออากาศรดน้ำบ่อยๆนะ นี่เม็ดผักชีก็ขึ้นรอบๆนะ ขึ้นรอบๆต้นเลย นอกจากผักชีแล้วเราก็ยังหว่านขึ้นช่ายไว้ด้วยนะ มันก็จะมีผักชีมีขึ้นช่ายอยู่ในนี้ด้วยนะ ผักชีนี่ก็ตั้งใจจะปลูก อันนั้น เมื่อกี้เนี้ยเริ่มออกดอกเริ่มโทรมเดี๋ยวจะปลูกผักชีใหม่ อันนี้ผักชีก็มีขึ้นมาก็ พอมีกินนะ ขึ้นช่ายมีอยู่ต้นหนึ่ง อันนี้ตัดไปแล้วนะ ตัดไปกินเที่ยวแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกหวาน พริกหวานต้นนี้เป็นต้นที่โตที่สุดนะ นี่ ออกเป็นเมล็ดแล้วตื่นเต้นมาก ปลูกพริกหวานได้ยังไม่เคยปลูกนี่ปลูกครั้งแรก ก็เป็นต้นไม้ที่ เราปลูกจากการปรุงดินปลูกผักนะคะ โดยใช้ดินหมักผสมมูลไส้เดือนเนาะ หมักดินแล้ว อันดินหมักเนี่ยเราไม่ได้หมักเอง เราซื้อที่เขาหมักมาสำเร็จรูป แต่ว่าก็คิดว่า ผสมมูลไส้เดือนด้วยน่าจะดีนะ นี่ ได้เม็ดใหญ่แล้วค่ะ อยากจะเห็นตอนเม็ดใหญ่จริงๆเลยว่าจะใหญ่ขนาดไหนเนาะ ก็เริ่มออกเม็ดแล้ว ก็ คิดว่าการปลูกผักเนี่ย ดินดีดีที่สุด อันนี้ยังไม่ได้เคยใส่ปุ๋ยอะไรเลยสักครั้งหนึ่งนะรดน้ำอย่างเดียว นานๆก็จะรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราว่าจะรดนะ อันนี้ก็เป็น ต้นนี้เหมือนกันนะพริกหวาน ก็เพาะไว้หลายต้นแล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านไปปลูกด้วยเนาะ แบ่งให้ไป 4-5 ต้นเท่าๆกับที่เรามีเลย นี่ อันนี้ ตอนนี้นะ ไม่ได้ไปเก็บ ต้นหอมในแปลงนู้นแล้วนะเราตรงนี้อยู่ข้างบ้าน เราเก็บตรงนี้กินนะ ส่วนตรงนี้นะ ก็จะเป็น แครอทนะปลูกในกระถางลองปลูกดูยังไม่รู้ว่าจะ ประสบผลสำเร็จหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ต้นนี้นะก็จะเป็นพริก ขี้หนูหอมนะ ที่พอแก่แล้วเป็นเม็ดเหลืองอ่ะส่วนใหญ่ก็จะกินเม็ดเขียวที่อยู่ข้างบ้านเหมือนกัน รากลอยแล้วเดี๋ยวจะต้องปรุงดินมาใส่ใหม่นะก็คุณนายตื่นสายอันนี้ขึ้นเองขึ้นจากเมล็ดเนาะ ส่วนตรงนี้นะเป็นแปลงผักที่เราเคยปลูกนะ ตอนนั้นหว่าน แครอทไปก็พรวนดินใหม่ แครอทเขาก็ยังอยู่ก็เลยปล่อยให้เขาขึ้น เดี๋ยวเราจะปลูกผักนะ นี้เราใส่ขี้ไก่ไปเมื่อวาน แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ เอาละค่ะ วันนี้เราพามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะพามาอัปเดตสวนผักที่จะปลูกใหม่ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ